สวัสดีค่ะหลิงหลิงนะคะ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะกลับเข้าสู่ Talkamerican by Miss หลิงหลิงนะคะสำหรับ Learn English with Song ในวันนี้เนี่ยหลิงหลิงขอนำเสนอเพลงใหม่ล่าสุดที่ตอนนี้กำลังเป็นแบบ the talk of the town นะคะไม่ว่า Taylor Swift หรือว่า Justin Bieber เนี่ยก็ยังทวีตถึงเพลงนี้นะคะว่าเป็นเพลงที่กำลังแบบฮิตมากอยู่ดีๆ แบบดังขึ้นมานะคะ เป็นนักร้องหน้าใหม่ก็ว่าได้นะคะ น้องคนนี้ชื่อ Olivia Rodrigo นะคะ น้องอายุแบบ 17-18 เองมั้ง เออ แล้วก็เพลงนี้ดังขึ้นมา ชื่อเพลงว่า Driver's License นั่นเองนะคะ น้องเขาเคย star ในโชว์ High School Musical Remake นั่นเองนะคะ น้อง Olivia นะคะ ได้มาเล่นเป็นนางเอกมั้ง คือหลิงก็ยังไม่ได้ดูนะ แต่ว่าเพิ่งมารู้จักจริงๆ ก็เพราะว่าเพลงนี้เลยนะคะ งั้นเรามาฟังแล้วก็มาเรียนเพลงนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
I've never felt this way for no one.
โอเค เรามาเริ่มกันที่ verse แรกก่อนนะคะ I got my driver's license last week just like we always talked about โอเค เราเอาแค่นี้ก่อนนะคะ I got my driver's license last week นะคะคำว่า driver's license นะอาจจะไม่ใช่คำศัพท์แต่ว่าอยากให้ทุกคนรู้นะคะว่า driver's license นะคะจะหมายถึงใบขับขี่นั่นเองนะคะ อย่างที่ว่านะคะน้อง Olivia เนี่ยเขายังแบบอายุยังน้อยมาก ก็เลยเนี่ยพูดถึงว่าเออเนี่ยฉันเพิ่งได้ใบขับขี่มาเองนะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ just like we always talked about นะคะอย่างที่เราเคยคุยกันไว้นะคะ 'cause you were so excited for me to finally drive up to your house ก็คือว่าพอคุณเนี่ยตื่นเต้นกับฉันมากนะคะ ตื่นเต้นเรื่องอะไรนะคะ to finally drive up to your house นะคะก็คือตื่นเต้นที่ในที่สุดเนี่ยฉันก็จะมีใบขับขี่ แล้วก็สามารถที่จะขับรถไปหาเธอที่บ้านนะคะ But today I drove through the suburbs crying 'cause you weren't around ตรงนี้นะคะจะหมายถึงว่า but today I drove through the suburbs นะคะคำว่า suburb จะหมายถึงมันจะเป็นคำนามนะคะที่จะหมายถึงแบบชานเมืองนะคะ หรือว่ารอบนอกเมืองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะหมายถึงว่าแต่ว่าพอหลังที่ฉันได้มีใบขับขี่แล้ว แต่แล้ววันนี้ฉันเนี่ยขับรถผ่านชานเมืองนะคะ crying 'cause you weren't around นะคะแล้วฉันก็ร้องไห้ไปเพราะว่าคุณเนี่ยไม่ได้อยู่แถวนั้นอีกแล้วนะคะ ว่าง่ายๆก็คือเพลงนี้เป็นเพลงที่อกหักเล็กๆเนาะอ่ะเลิกเพิ่งเลิกกันว่างั้นเอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หนานะคะ ไหนคุณบอกว่าแบบอยากให้ฉันรีบได้ใบขับขี่ แล้วยังไงล่ะพอฉันได้ใบขับขี่แล้ว คุณก็ไม่อยู่แล้วนั่นเองนะคะ โอเค เราไป verse 2 กันเลยดีกว่าค่ะ โอเค verse 2 นะคะ You probably with that blonde girl who always made me doubt โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ You probably with that blonde girl นะคะ ก็จะหมายถึงว่าแล้วคุณน่ะก็คงจะอยู่กับหญิงสาวผมบลอนด์คนนั้นนะคะ who always made me doubt นะคะคำว่า doubt Doubt นะคะจะเป็นคำนามนะคะที่จะหมายถึงความสงสัยนะคะ หรือว่าแบบไม่แน่ใจหรือว่าความกลัวก็ได้นะคะแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะหมายถึงความกลัวนะคะ เกรงกลัว ตรงนี้เนี่ยก็จะหมายถึงว่า who always made me doubt นะคะคนที่ทำให้ฉันกังวลหรือว่ากลัวอยู่เสมอนั่นเองนะคะ ง่ายๆก็คือว่าคุณก็คงอยู่กับผู้หญิงผมบลอนด์คนนั้นน่ะที่ฉันแบบคอยสงสัยแล้วก็คอยแบบเขาเรียกว่าอะไรตังหงิดตังหงิดใจไม่ชอบ แล้วก็รู้สึกแบบกังวลกลัวอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ So much older than me, she's everything I'm insecure about. โอเค ตรงนี้นะคะ she's so much older than me นะคะ ก็จะหมายถึงว่าแล้วเธอเนี่ยก็แก่กว่าฉันมาก ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยากจะอธิบายว่ามันไม่ได้หมายความว่าแบบในทางที่แย่เนาะ เพราะว่าน้องอะ Olivia อายุแบบ 17-18 เองเนาะ ตรงนี้เขาก็จะหมายถึงว่าผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ยดูโตกว่าฉันไม่เหมือนเขาที่ยังรู้สึกว่ายังแบบเป็นผู้หญิงเด็กๆอยู่อะไรอย่างนี้ และ she's everything I'm insecure about นะคะคำว่า insecure insecure ตรงนี้เนี่ยจะเป็น adjective นะคะ adjective ที่หมายถึงไม่มั่นคงหรือว่าเชื่อถือไม่ได้หรือว่าไม่ปลอดภัยนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะหมายถึงความรู้สึกเนาะ she's everything I'm insecure about ก็จะหมายถึงว่าเธอเนี่ยเป็นทุกอย่างที่ฉันไม่ปลอดภัย แต่ความหมายถ้าแปลอีกทีนะ ก็จะหมายถึงว่าเธอเป็นทุกอย่างหรือว่ามีทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกแบบไม่มั่นใจนะคะ เพราะว่าเขามีทุกอย่างที่ฉันขาดว่าอย่างนั้นนะคะ โอเค แล้วเสร็จปุ๊บ Yeah, today I drove through the suburbs, 'cause how could I ever love someone else? โอเค แล้วตรงนี้ก็จะหมายถึงว่าใช่ แล้ววันนี้ฉันก็ขับรถผ่านชานเมืองนะคะ 'Cause how could I ever love someone else? ก็ใช่สิ เพราะว่าฉันจะรักคนอื่นได้อย่างไร นี่แสดงว่าเพิ่งอกหักเลยนะอู้ตายแล้วเอ็นดู อ่ะ ต่อไปงั้นเราเข้าไปท่อนคอรัสกันเลยดีกว่าค่ะ ท่อนนี้สูงมาก And I know we weren't perfect, but I've never felt this way for no one. ตรงนี้นะคะ I know we weren't perfect นะคะ สังเกตนะ we weren't คือน้องใช้แบบ past tense เยอะนะ แสดงว่าทุกอย่างแบบจบไปแล้วเนาะ I know we weren't perfect ก็จะหมายถึงว่าฉันรู้ว่าพวกเราไม่ได้ perfect เออ but I've never felt this way for no one แต่ฉันเนี่ยไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครเลยนะคะ ต่อไปนะคะ And I just can't imagine how you could be so okay now that I'm gone. เสียงสูงมาก นั่นแหละ ตามนั้นเราอ่านให้ฟังดีกว่าเนาะ And I just can't imagine นะคะ ก็จะหมายถึงว่าแล้วตรงนี้นะฉันก็ไม่สามารถนึกออกได้เลยนะคะ how you could be so okay now that I'm gone นะคะ ฉันนึกไม่ออกเลยว่าคุณจะโอเคได้ยังไงอะที่ฉันแบบไม่อยู่แล้วเศร้ามากนะคะ Guess you didn't mean what you wrote in that song about me เพี้ยนนิดหน่อยไม่เป็นไร Guess you didn't mean what you wrote in that song about me นะคะ ตรงนี้ก็จะหมายถึงว่า guess ก็คือเดาใช่ไหมคะเดาว่าฉันก็คงเดาว่าคุณอ่ะคงไม่ได้จริงจังกับสิ่งที่คุณเขียนในเพลงนั้นที่คุณแบบเขียนเกี่ยวกับฉันโอ้โห เจ็บนะ เอาจริง 'Cause you said forever, now I drive alone past your street. เศร้านะ ตรงนี้นะคะ 'cause you said forever นะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยเคยพูดคำว่าตลอดไปตลอดกาลกับเราสองคนอะเนาะ เออ Now I drive alone past your street แต่ว่าตอนนี้เนี่ยฉันกลับขับรถอยู่คนเดียวผ่านถนนของคุณนั่นเอง เศร้านะอุ๊ยเนื้อเพลงดีนะ น้องแต่งเองนะเนี่ย น้องเก่งมากสุดยอด นี่ไม่แน่นะ next Taylor Swift หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะโอเค เรามาต่อกันที่ verse 3 กันเลยดีกว่าค่ะ โอเค verse 3 นะคะ And all my friends are tired of hearing how much I miss you, but โอเค เอาแค่นี้ก่อนละกัน And all my friends are tired ก็จะหมายถึงว่าเพื่อนและเพื่อนๆของฉันตอนนี้ก็คือเหนื่อยแล้วคงเหนื่อยนะคะ of hearing how much I miss you นะคะ ที่ต้องมาฟังว่าฉันเนี่ยคิดถึงคุณมากแค่ไหน but นะคะ but ก็คือแต่ว่านะคะ I kind of feel sorry for them โอเค ตรงนี้ก็จะหมายถึงว่าฉันเนี่ยรู้สึกเสียดายแทนพวกเขานะคะจริงๆตรงนี้คำว่า feel sorry for something หรือ someone อย่างเงี้ยมันไม่ได้หมายถึงว่ารู้สึกเสียใจนะ มันจะเป็นแนวๆว่ารู้สึกแบบเสียดายแทนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย I kind of feel sorry for them ก็จะหมายถึงว่าฉันเนี่ยรู้สึกแบบเสียดายแทนพวกเขานะ because they will never know you the way that I do นะคะ ก็จะหมายถึงว่าเพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ได้รู้จักคุณนะคะ ในแบบที่ฉันเนี่ยเคยได้รู้จักนะคะ Today I drove through the suburbs and picture I was driving home to you โอเค ตรงนี้นะคะ Today I drive through the suburbs แล้ววันนี้ฉันก็ขับรถผ่านชานเมืองนะคะ แล้วก็ pictured จินตนาการในหัวหรือว่าสร้างภาพในหัวว่า I was driving home to you ว่าฉันเนี่ยกำลังขับรถกลับบ้านไปหาคุณนั่นเองนะคะแล้วต่อไปมันก็จะเข้าท่อน chorus นะคะ ซึ่งซ้ำละ งั้นเราข้ามไปท่อน bridge กันเลยดีกว่าค่ะ โอเค มาท่อน bridge กันนะคะ ท่อนนี้หลิงชอบมาก Red lights, stop signs, I still see your face in the white cars, front yard, can't drive past the places we used to go to อ่ะแค่นี้ก่อนละกันเนาะ Red lights นะคะ ก็จะหมายถึงว่าไฟแดงนะคะ ไฟแดงอะสี่แยกไฟแดงอะเนาะ Stop signs นะคะป้ายให้หยุดรถนะคะ I still see your face นะคะ ก็จะหมายถึงว่าฉันเนี่ยยังคงเห็นใบหน้าของคุณอยู่นะคะ In the white cars car สังเกตว่ามันมีตัว s แสดงว่ามันเป็นรถหลายคันถูกปะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราสามารถแปลความหมายได้ว่า I still see your face in the white cars ก็คือว่าฉันเนี่ยถ้าเกิดว่าเวลาที่ฉันขับรถบนถนนแล้วเห็นรถสีขาวเนี่ยฉันก็จะเห็นหน้าของคุณนี่นะคะ ต่อไปนะคะ front yard ลานถนนลานหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เห็นคุณเหมือนกันนะคะ Can't drive past the places we used to go to นะคะก็จะหมายถึงว่าคือตอนนี้ก็ยังแบบไม่สามารถที่จะขับรถผ่านสถานที่ที่เราเคยไปด้วยกันได้นะคะ เพราะแบบ มันคงเจ็บจึกๆเนาะเออขับผ่านที่ที่เคยไปด้วยกัน 'Cause I still fucking love you babe โอเค ตรงนี้ก็จะหมายถึงว่า เพราะว่าฉันเนี่ยยังคงแบบรักคุณอยู่ที่รักนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ sidewalks นะคะคำว่า sidewalks นะคะ หรือว่า sidewalk นะคะเป็นคำนามนะคะที่จะหมายถึงการเดินริมถนนนะคะ หรือว่าแบบทางเดินเท้าฟุตบาทอะไรเงี้ย sidewalk นะคะ ทางข้างถนนก็ได้นะคะ sidewalks we crossed นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะหมายถึงว่าทางถนนต่างๆ ที่เราเคยแบบเดินข้ามถนนด้วยกันนะคะ I still hear your voice in the traffic we're laughing over all the noise โอเคเอาแค่นี้ก่อนนะคะ I still hear your voice in the traffic นะคะ ก็จะหมายถึงว่าฉันเนี่ยยังคงได้ยินเสียงของคุณอยู่ในการจราจรนะคะ ก็จะหมายถึงว่าอย่างเวลาที่ฉันขับรถไปไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ยังได้ยินเสียงของคุณอยู่นะคะ We're laughing over the noise นะคะ แล้วก็เสียงหัวเราะของเราที่กำลังหัวเราะนะคะกลบเสียงรบกวนทั้งหมดที่แบบปกติมันก็จะมีเสียงนู่นเสียงนี่เนาะบนแบบถนนหนทาง แต่ว่าเสียงหัวเราะของพวกเราเนี่ยที่สมัยก่อนที่เราเคยแบบขับรถไปไหนด้วยกัน หรือว่าเดินไปไหนด้วยกันข้ามถนนอะไรอย่างเงี้ยเสียงของเราอ่ะมันก็อยู่เหนือเสียงเราเหล่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะ God I'm so blue นะคะ ก็จะหมายถึงว่าพระเจ้าพระเจ้าช่วยนะคะ ฉันรู้สึกว่าฉันแบบสีฟ้านะคะ ฟังดูแปลกๆคำว่า blue นะคะ แต่จริงๆแล้วคำว่า blue นะคะ ตรงนี้เนี่ย นอกจากจะหมายถึงสีฟ้าแล้วนะคะ มันสามารถเป็น adjective นะคะ ที่หมายถึงเศร้าใจเสียใจหรือว่าเศร้าหมองก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะหมายว่า God I'm so blue นะคะ ก็จะหมายถึงว่าพระเจ้าช่วยฉันรู้สึกแบบเศร้าหมองคือเศร้ามากนะคะ Know that we're through นะคะ ตรงนี้ก็จะหมายถึงว่า เพราะว่าฉันรู้ว่าพวกเราเนี่ยแบบก็คือเลิกลากันแล้วนะคะ จบลงแล้วนะคะ but I still fucking love you นะคะ ก็จะหมายถึงว่าแต่ว่าฉันเนี่ยยังรักคุณอยู่นะที่รักนั่นเองนะคะ
Red lights, stop signs, I still see.
ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับเพลงนี้ที่กำลังแบบเป็นแบบฮิตฮอตมากดังมากอยู่ดีๆ ก็แบบทะลุชาร์ตขึ้นมาเลยนะคะ ชอบอะหลิงรู้สึกว่าการเขียนของเขาก็ดี แล้วก็เพลงเพราะเนาะน้องเสียงดีมากเลยอายุแค่ 17-18 เองเนาะเออเนี่ย Taylor Swift เขาก็พูดถึงเพลงนี้เลยนะ เพราะว่ามันก็เป็นเพลงที่น่ารักจริงๆ แล้วรู้สึกว่าเขาจะเขียนถึงแฟนเก่าที่เพิ่งเลิกกันไปนะ นี่ไงถึงหลิงถึงบอกไงว่าอาจจะเป็นแบบ Taylor Swift คนใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะน่ารักมากค่ะ เดี๋ยวยังไงก็จะคอยติดตามนะคะ ผลงานของน้อง Olivia Rodrigo นั่นเองนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคน แล้วก็ยังไงลองไปฟังเพลงนี้กันดูนะคะ เพราะมากเลย เพราะกว่าที่หลิงลองแน่นอนค่ะนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคอมเมนต์อะไรมีคำถามอะไร หรือว่ามีเพลง request อะไรนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาข้างล่างนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ เราจะได้มาติดตามเรียนภาษาอังกฤษกับหลิงหลิงนะคะ กับเพลงกันต่อไปนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้หลิงหลิงขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ